เปิดเครื่องเสียงน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชายตีกันนะ
ผู้หญิงอ่ะ
ไอ้วันที่หนูไปแหกวันนั้นอ่ะเกือบอ่ะ
เฮ้ยพี่จะต้องไปแยกนะถ้าผู้หญิงตีกัน
จริงๆหนูก็เลยไม่กล้าที่จะ
ไม่ต้องกลัว
แต่ถ้าแต่ถ้าจะ
เออ
แต่ถ้าจะแหกจริงๆอ่ะต้อง อันเนี้ย
หนูต้องประสาน
เคยไปตอนนั้นผู้หญิงเจอผู้ชายผู้หญิง
พี่โกยอ่ะถีบพี่โกยถีบใครนี่แหละตอนที่แหกงานแหกงานบวชพี่กี้อ่ะ
เออ
พี่เอาไปส่งทิ้งจ๋าไว้ในบ้านนา
เออ
ถึงโรงพยาบาล
เขาจับได้
คนบ้านหนูนั่นน่ะ
ก็เขาพูดอยู่ว่าพี่โกย
เขาไปนี่ตัว เขาเขาไปอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไปเคลียร์กันนอกรอบเสียเงินให้เขา แต่พูดถึงว่า
ไอติมมีไฟแช็กไหมครับ
ตอนนั้นน่ะรถแห่มันเลิกแล้วนะ แล้วทีนี้เกี่ยวตาม เขาต่อมันเปิดเป็นล้อ
เอาคิดดูออกจากบ้านตรงนั้นบ้านงานห้านาทีถึงโรงพยาบาล เนาะเอาจริงๆแปดสองนี่คันนี้แหละไอ้แปดสี่คันนี้แหละ
ก็จริง แล้วทีนี้
เปิดไฟเลนไปเลย
จ๋าจะขึ้นไปยังไงเนาะพวกมันขนกันขึ้นรถแล้วรถแล้วน่ะ แต่ก็รออยู่บ้านงาน
งานบอกพี่อี
มีพี่ขับคนเดียว
นี่แก
ที่ช่างเหี่ยวไปมันมีพี่คนหนึ่งที่อ้วนๆหน่อย
ขอถ่ายรูปพี่คนนั้นแหละ
คนนั้นแหละ
ก็ไม่บอก จำไม่ได้ด้วยแหละเราก็จำไม่ได้ด้วยว่าใครใครกับใคร บางครั้งจำหน้าได้แต่ชื่อจำ
แต่พี่ยังไปงานอยู่ไหมพี่ได้ไปงานไหมวันนั้นพี่เขาโทรพี่มา
อะไร
ไปรับคนเจ็บอ่ะ
ก็ไปงานที่บวชนั่นแหละทั้งแห่ทั้งอะไรนั่นแหละ
อืมเขา นั่นแหละ นั่นแหละ
พี่เอารถของพี่ไปเลย
ไม่เอารถคันของพี่กระบะ
ตอนนี้มีคนประกาศ
วันไหนวันงาน
วันงานเลยอ่ะอยู่จอดอยู่หน้า
ไอ้ที่ ติดไปนะนะ
นั่นแหละ หนูไม่หนูไม่รู้ว่าหนูก็คิดว่าอ๋อผู้หญิงคนอ๋อผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นเป็นเมียของไอ้เฒ่าแก่นู่นที่ไป
จานั่นอยู่ในรถ
ทำไมตัวเองได้กินไอติมก่อนเขา จ๊ะเอ๋ จ๊ะ จ๊ะเอ๋ ยิ้ม ยิ้มหวาน
ก็ดีเลยในบ้านเย็น
แน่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 เสื้อดำ
เฮ้ย
เผลอไม่ได้เลย
เอาล้อมไหม้หมดแล้ว
ทำไมกิน กินยิ่งเค็ม ตอนแรกนั่นยังไง
เนาะ
กินยิ่งเค็มอ่ะ
วันนี้ เจตีมี เอฟ ซี มาทัก ร้องไห้เลย
ร้องไห้ แม่จะเอากลับบ้านก็ไม่ไป
แม่ดึงเอากลับบ้านอ่ะ
เอฟซีตัวจริงเลย
เอฟ ซี ตัวจริงเลยมาสะกิด
ตัวน้อยๆ
เสียนุวะนะ
อะไรนะ
ปกติกุ้งอะ
สั่งมาอีกสั่งอีก
รอ
สั่งมาอีกกุ้ง
ทางกูเมย
ไป
มันเวลามันนอนมันบ่ได้
บรรยากาศกินชาบูค่ะที่ห้วยเสนงเนาะ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยพูดเดี๋ยวจะให้ดูภาพแทน
อันนี้ผม
เดี๋ยวถอดเสื้อทำไม ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลือง มีคนไลฟ์สดก็เข้าไปดูไลฟ์สด
เดี๋ยวเราเป็นหยัง
โอ้จมเหรอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ทำไม
เดี๋ยววุ้นจะให้ดูบรรยากาศไปรอบๆค่ะ บุฟเฟ่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทที่ห้วยเสนงนะคะ บรรยากาศก็โอเคอยู่ นี่เลยลูกค้าก็มาเรื่อยๆ
จะเข้าห้องน้ำก็ต้องห้ามเข้าไป
ข้าง ข้างนอก ขี่ไล่เรายังเฮ็ดโตน่ารักอีก นี่ค่ะบรรยากาศรวมๆ หลังจากที่เสร็จงานบุญเราก็เลยแวะมากินชาบูกันค่ะที่ห้วยเสนงนี่บรรยากาศข้างนอกนะคะ
เออ
นี่
เอ้ยรถหกล้อไฟแดงมาลากรถแห่ขึ้นด้วยเด้อ โอ้รถผมมาได้
ถามข้างใน ดูสามคันก็ถอยลงตัวเองเอาหน้าลงขึ้นยังไงเนาะ
ใครใครให้เอาหน้าลง
พี่เอ๋วใช่ตรงนั้นไหมที่เราไปกินก่อนหน้านี้ตรงนี้เหรอ
อ๋อ เออ
ตรงนี้เขาเรียก
แต่พอไม่มีน้ำแล้วมันก็หมุน
หมู่บ้านหนูอ่ะ
หมู่บ้านหนูเหมือนกัน
รถละสิบบาท ถ้าเก็บอยู่ระหว่างขายรถขายดีใช่ไหม
ครับก็เข้าหมู่บ้านมันก็ไม่เป็นไร
ไม่ เปลี่ยนจากแค่สิบบาทเข้าบ้านเป็นหมู่บ้านเอาวินไปเท
มันไม่เข้าหมู่บ้านไง ที่อื่น
ที่อื่นจะดีกว่าที่ หมู่บ้านเขาต้องการ
นู่นล่ะ
ใช่
แต่บางทีก็เก็บแพงเกินนะแบบ
อ่า เขาไม่ปิดเพลงที่ให้ถ่าย ถ้าก็อยากให้เราถ่ายเขาก็ปิดเพลง เออทีมงานเนี่ยช่อง ยูทูบ เนี่ย เด้งลั่นเอ้ยกี่ช่อง
กี่ช่องกี่ช่อง